สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พิมพ์ค่ะ
นี่ค่ะ
ธนัทครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนธนัท
อยู่ที่ระยองครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ซูมรีสอร์ทนะคะ และวันนี้เราก็จะมารีวิวรถบ้านกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
มดแล้วก็ ไป เอาขึ้นเอารองเท้าขึ้นเลยเพราะว่ามันมีมด
สวัสดีพี่น้อง
ไปดูเราไปดูรถ
นี่นะคะก็จะเป็นรถบ้าน
รีวิว
โอ้
ก่อเตา
สวยอ่ะ
นู่น กำลังตกป่าถ่ายอยู่
ไม่เอาไม่เอา
เอาตั้มไปไหนนี่
เป็นยังไงบ้าง
นี่นะคะ
แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมาก
แล้วก็นี่นะคะจะมีเตียง
เตียงนอนเตียงนอน
เตียงนอน นอนไปเลยค่ะยัง
มีเตียงนอน
บรรยากาศน่านอนมาก
แอร์เย็นใช่ไหมไหนดูที่
ใช่
ที่นอนนะคะ เป็นอย่างนี้
นอน
นี่แล้วเขาก็ built-in
มันก็จะเป็นห้อง
นี่
มีครัวด้วย
ครัว
มีครัว
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า
ไม่ใช่ ครัว
นี่นะคะนี่
อ้าวแล้วห้องน้ำล่ะคะ
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าก
อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ดปุ่ม
ยา
ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำ
มีห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้
ห้องน้ำแคบมาก
แต่ก็จะ
เฮ้ย
<laughs> กันหมดเอมี่ไม่อุ่น
คับแคบหน่อย แต่ว่าก็มีฝักบัว มี อะไรให้มีซิงค์
และนี่นะคะก็คือตู้
จะแอร์ตัว
อันนี้คือตู้เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
อุ้ยแอร์เย็นแอร์หนาว
นี่ตู้เสื้อผ้านะคะ
นี่ก็คือเตียงนอน
เสื้อผ้า อันนี้คือลายธนัท
อะไรครับ
ที่ทำอาหาร
ห้องครัวครับ
เป็นห้องครัว
โอ้ย
โอ้โหนี่ไม่ใช้มา 10 ปีแล้วมั้งครับเนี่ย
<laughs> มีตะแกรง <laughs> ก็มีแอร์นอน
เรามาทดสอบกัน
อันนี้ใช้ไม่ได้20 ปี
<laughs> นอนเย็นสบาย
เปิดไม่ได้แสดงว่า
นี่ แล้วก็มีปลั๊กไฟ
เปิ ดไม่ได้แสดงว่าไม่ได้ใช้มานานแล้ว
เนี่ย แล้วก็มีเคาน์เตอร์
ไม่ได้ใช้ 20 ปี
ตรงนี้
แล้วถ้าจะขับรถขับตรงไหนล่ะคะ
ไม่ได้ใช้ 20ปีแล้ว
อันนี้มันเป็น พ่วงเฉยๆค่ะ ไม่มีรถนะคะ ไปลองนอนไหมคะ
ไปเร็ว
ไปลองนอนดูดิคะ นอนสบายไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ใช่ค่ะ
น่านอนมาก
<laughs> เอานอนอย่างนั้น <laughs> แล้วโดด โอ้โห นอนนะคะ สบายไหม นิ่มไหม
แข็งครับ
<laughs>
หัวหลังมากเลยครับ
โอ๊ย
เอมี่นอนสบายเปล่า เอาโดด โอ้โห
แล้วตรงนี้ก็จะมีชั้นวางของ
นี่จะเป็นนี่ built-in เป็นชั้นวางของ
โดดยิงโจ้เลย
นี่ เอ๊มีอะไรไหม โอ้โห ชั้นวางของ
ผีหลอก
นี่วางของด้วย ใส่ของได้เยอะเลย
เสียงนี้โคตรน่ากลัวนะครับตอนกลางคืนใครอยู่คนเดียวนี่ต้องระวังตัวเลยนะครับ อาจจะมีผีหลอกวิญญาณหลอนตามหลอกหลอนคุณก็ได้ครับ
ปิดม่านได้ด้วย
อันนี้ก็เปิดได้รูด
แต่บอกไว้
ปิด
เปิดได้
แนะนำให้ปิดตอนกลางคืนนะครับ
เปิด นี่ม่านก็เปิดได้ปิดได้
อย่าเปิด
ใครอยากจะนอนดูวิวก็เปิดม่าน
น่านอนมาก
อุ้ยลืมล้างมือ
ดู เปิดวิวข้างหน้าสิ นี่ อันนั้นก็จะ
แป๊บนึงนะ
เป็นหัวรถก็จะไม่ค่อยเห็นวิว จะเห็นแค่ข้างๆส่วนมาก แต่แอร์เย็น
เออว่ะแช่เบียร์พอดีเลย ไอ้ก็สามารถเปิดหน้าต่างได้แต่ผมเปิดไม่เป็น
<laughs> เย็นสบายเลยเนี่ย เหมาะสำหรับ นอน
มีที่ดูดาวด้วย
1-2 คน
เหมาะ
แล้วก็มี
หนึ่ง
นี่ที่ระบายอากาศ
อาจะล้างมือ
ล้างมือห้องน้ำเลยค่ะ
เปิดยังไงอะ
อ้าวกดค่ะ กดค่ะ กดธนัทกดให้น้อง
เข้าไปเลย
อ้าวไปเปิดน้ำ
อย่าขังนะ
ไม่ขังหรอกค่ะ
ไม่ขังไปไม่เดี๋ยวพี่เข้าไปด้วย
เอาธนัทเปิดน้ำให้น้อง
เป็นไงวะ
เอาเปิด ยัง เอา
เปิดยังเปิดไงอ่ะ
เปิด หมุนเนี่ยหมุน
หมุนไงอ่ะ
แค่นี้แล้ว
หมุนนั่นน่ะ หมุนนั่นน่ะ เอา ตายแล้ว
มุนนี่มุนนี่หรือเปล่า
เอาฝักบัวลูกน้ำฝักบัวไง นั่นน่ะฝักบัวเอามาเอาลงมา
บัว
ไม่ใช่อันนี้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 
อันไหน อันนั้นมันที่ล้างก้น อันนั้นมันที่ล้างก้นไม่เอาเอาฝักบัวลูก
ใช้ไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้เลย อาบน้ำก็ไม่ได้
ตายแล้ว
ที่ฉีดน้ำยังฉีดไม่ได้เลย
เดี๋ยวมันต้องอันนี้ลูกมันต้องมีสวิตช์อยู่
ตายแล้วตายแล้ว
เหลือแล้ว
เฮ้ย ไม่ไปลืมรีวิวนี้เปล่ามีตู้เย็นด้วย
เออใช่เดี๋ยวรีวิวก่อนมีตู้เย็นด้วยนะครับ
ไอจะล้างมือไปดิอ่ะ
มันเปิดยากจัง ตู้เย็นเปิดยากจัง ตู้เย็นหรือตู้อะไรเนี่ย
ตู้เย็นสิครับ
นี่ไง
เปิดไม่ได้ตู้เย็นเปิดไม่ได้
ไม่นะคิวไปก่อน
เอาเปิดยังไงนะ
ล้างหน้าล้างมือหน่อย
เดี๋ยวก่อน
เหมือนไม่ใช่
มันไม่ใช่ตู้เย็นเลย
ตู้เย็น
เหมือนเตาอบอะไรสักอย่าง
มันเป็นตู้เย็น
ตู้เย็นแต่มันเปิดไม่ได้
ถ้าเปิดมาระวังงูด้วยนะคะ
ไม่มีงูครับไม่มี
<laughs> ตู้เย็นเปล่า
มีงูจริงค่ะนี่ดูรูไว้ก่อนค่ะ
<laughs> ต้องเอาน้ำล้างมือข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวหาวิธีเปิดค่ะ
อ๋อนี่ไงอันนี้เขา
เดี๋ยวเขาเป็นสวิตช์เขาเห็นไหมอ่ะ มีอะไรบ้างดูดิ มีน้ำเปล่า ดูสิ
ล้างมือให้หน่อย
Water
กดดิ
ระเบิด
ว้านี่ไฟ
อันนี้มันไฟ อันนี้มันไฟ
อ้าวกด
Water Water
อันนี้
เอาลองดับดิเอาเนี่ยข้างนอกเนี่ย
เราเปิดนะนี่ลอง
ข้างนอกเนี่ยลูก
นี่คืออะไร
ระเบิดปุ้ม
อ้าวลองเปิดน้ำตรงนี้ นี่หนูเปิดข้างนอกเนี่ย
ไหนเปิด
ลองดิ
ได้ไหมอะ
ได้ไหม
กดไหม
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อ่ะหาพิมพ์ลองเปิดปุ่มดิ
พังเลย
พี่ลองเปิดปุ่มมันเปิดไม่ได้
แล้วปุ่มนี้ล่ะ อ๋อปุ่มนี้มัน
ปุ่มนั้นเลย
ไอ้ที่ล้างน้ำบ้า
เอาอีกแล้ว นี่เลย
ได้ไหม
ไม่ได้
เปิดมาพุ่งเปียกเปียกเลยนะ
แตกเลย
เดี๋ยวไปหาวิธีก่อนนะคะ
เปิด มันไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ไม่รู้มันเป็นอะไร
เดี๋ยวไปหาวิธีก่อนนะคะ
อันนี้คืออะไร
โอ้ย
อ่าเอาปิดไฟ <laughs> ก็กดมั่วแล้วนะคะ
เฮ้ยผีหลอก
จะพักลุ้นเป็นเองทำไงอะ
นี่นี่นี่ดูนี่ก่อน
<laughs> เอา
เปิดไม่ได้
ไปตี
อย่าว่าแต่น้ำเปิดไม่ได้ตู้เย็นก็เปิดไม่ได้
อ่ะ
ผมเจอของแรง
<laughs> มันไม่ได้เปิดไม่ได้เราเปิดไม่เป็น <laughs> เออ
ต้องล้างเนี้ยถูถู
นี่เปล่าอันนี้เปล่า
แล้วตู้เย็นเปิดยังไงอะ
เอาอะไรอ่ะ มันคืออะไร
ระเบิด
<laughs>
นาฬิกา
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนที่ตุ๊กตามันอยู่แล้วมันก็จะเดินเดินรอบอะ
เอาคืออะไร
ระเบียง
ระเบียงคือระเบียง ตู้เย็นอะไรเปิดไม่ได้
เอาลองดิ
มันมีปุ่ม
ข้างล่างมีเปล่า
อะไร
ข้างล่างเป็นชั้น
อันนี้มันมีปุ่ม แต่ว่า
นี่เปล่า
ไปเลย
อันนี้เหรอ
นี่เปล่า
ไมโครเวฟเหรอ
ปุ่มไฟ
ไอ้บอกว่าไปเลย
ระเบิด
บูม
โอ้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 
ปึ้ง
อันนี้คือปุ่มอะไร
ปึ้ง
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นที่อบอ๋อเปล่าที่อบหรือเปล่า
เออ
เหมือนไมโครเวฟมากกว่า
อืม
มันเหมือนที่อบอ่ะ
ไอ้จะบ้าเลย
อืม
เนี่ยมีปลั๊กเสียบ
อ ร่อย
เออ
<laughs>
ว่าแต่มันเปิดยังไงล่ะ
ล้างให้หน่อยล้างให้หน่อย
ข้างนอกเลยครับ
นู่นเอมี่
ไม่มี อ่ะ
แม่น้ำ
โดดน้ำเลยไหมครับล้างมือโดดน้ำเลยไหมครับเออน้ำนั้นแหละครับล้างมือครับไปล้างข้างนอกครับ
ไม่ครับไม่โดด น้ำเนี่ย
โอ้โอ้
ลืมรีวิวตรงนี้เลยว่ามีอะไรบ้าง จิ้งจกมาผมวิ่งเลยนะครับถ้าเกิดมีจิ้งจกนะครับผมวิ่งเลยนะครับ
ล้างให้หน่อย ล้างให้หน่อยล้างหน่อยหน่อยหน่อย
อนัทเปิดให้น้องแล้วล้างมือตรงเนี้ย อืม
เบ้
เออ
เนี่ยค่ะหาวิธีเปิดน้ำไม่เจอ เปิดน้ำไม่เจอก็เลยต้องล้างมืออย่างนี้กัน
พอแล้ว
เอาไปไหนวะ
<laughs> เออ อืม
นี่ IQ
อ่ะเป็นไง
นี่นะคะ ลองเปิดในนี้ดูนะคะ
อย่าไปเลยค่ะ
มันเปิดไม่ติดค่ะ
เปิ ดตรงนี้นะคะเปิดตรงนี้
ไปค่ะ
ไปรอบนึง
ไป
เบ้
<laughs>
คืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจ เป็นตู้เซฟหรือเปล่า
ป้า จบคลิปเลยนะคะ
คนใช้หมวก
จบเลยครับ
ไป
ค่ะ
ไป อืม
จบคลิป
จบ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ตอนนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
แม่
เอ้ย